สนับสนุนรายการโดย
ใช้ชีวิตให้เหมือนฟองโซดา ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
โตโยต้าแคมรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
วันเปิดกิฟฟารีน คนมาฟัง ห้าพัน คน ขายได้ สิบเอ็ด เซต วันนั้นต้องยอมรับว่าจิตตกมากเลยค่ะ ที่ว่าความสุขที่แท้จริงของคนคนหนึ่งไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารวยแค่ไหนแต่อยู่ที่ว่าเรายืนอยู่บนโลกใบนี้อย่างคนที่ได้รับความรักและมีความหมายกับชีวิตคนอื่นมากน้อยแค่ไหนมากกว่า
อืม
นี่คือคำตอบสุดท้ายที่ตัดสินใจเปิดกิฟฟารีนนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ เรามีนัดกันในทุกๆวันอาทิตย์นะครับ แบบนี้ทาง Nation ที วี นะครับกับ Celeb ที วี The Journey of Celebrity นะครับสัปดาห์นี้นะครับเราได้รับเกียรติในการต้อนรับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะว่าสำคัญจริงๆครับ เธอสามารถที่จะนำพาธุรกิจ ซึ่งถือว่าเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับกับรายได้ปีละกว่า ห้าพัน ล้านบาท นอกเหนือจากนั้นยังเป็นทางเลือกในการนำคุณภาพสู่ชีวิตของคนไทย และก็สร้างโอกาสในชีวิตให้กับคนอีกหลายคนเป็นล้านล้านคน ผมไม่ได้พูดเกินเลยเลยจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นใครจริงไหมครับคุณเอก
แต่นอกจากบทบาทของนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ยังมีอีกหนึ่งบทบาทของการเป็น super mom super mom ให้กับลูกสาวอีกสองคน ซึ่งความน่าสนใจคือทั้งสองบทบาทเนี่ยเธอทำมันได้ต้องใช้คำว่า more perfect สมบูรณ์แบบที่สุด เราจะเห็นความรักความเอาใจใส่ เห็น passion เห็นพลังที่ขับเคลื่อนทั้งสองเรื่องไปด้วยกัน หลายคนเปรียบเทียบคุณผู้ชมว่าเธอคือหงส์เหนือมังกร แต่เธอเป็นหงส์ที่มองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ เวลามีปัญหามีอุปสรรค เธอไม่ย่อท้อ เธอเห็นแสงสว่างและเธอทำมันแก้ปัญหากับมัน แขกรับเชิญคนพิเศษที่สุดของเราวันนี้กับแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอต้อยเลยนะฮะให้คุณหมอนั่งอยู่นานมากแล้วก็เราสองคนชมใหญ่เลย
ยินดีเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> แต่ไม่ได้พูดเกินเลย
ทั้งหมดเป็นความจริง
ทั้งหมดคือแฟกต์คือข้อเท็จจริงหมดเลย
ใช่ครับ
พี่ไม่ใช่คนเก่งหรอกค่ะค่ะ
แต่ก่อนอื่นเล่าถึงความรู้สึกของการที่ใครๆเขาบอกว่าเราคือหงส์เหนือมังกรสักนิดนึงได้ไหม
ในความรู้สึกของตัวเองอะนะคะเคยดูหนังเรื่องหงส์เหนือมังกร
ครับ
แต่ก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เราเกิดมาในโลกนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เราเหมือนเป็นเพื่อนกัน ไม่คิดว่าใครจะเหนือกว่าใครอะนะคะ
อืม
แต่ก็มองว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าได้ทั้งนั้น
ครับ
นะคะ
มาพูดถึง อ่า จุดเริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นอาณาจักรอย่างกิฟฟารีนสักนิดหนึ่ง
จะชอบพูดให้ใครๆฟังว่าชีวิตตัวเองเนี่ยค่อนข้างแปลก
ครับ
เพราะว่าที่ยืนอยู่ขณะนี้เนี่ยเป็นนักธุรกิจเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่คาดหวังไว้ตั้งแต่เด็กนะคะ
ครับ อืม
อืม
เพราะว่าตอนเด็กๆอยากเป็นหมอค่ะนะคะอยากเป็นหมอจริงๆเลยนะคะ
อา ครับ
เพราะว่ามีความสุขกับการได้ดูแลรักษา แล้วก็ตอนนั้นก็ต้องเลือกเรียนต่อผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่าคุณหมอทุกคนก็ในที่สุดก็ต้องไปเลือกผู้เชี่ยวชาญหรือ
อืม
ครับ
เฉพาะทาง
อา
อา
เอ่อเรื่องแปลกในชีวิตก็คือมันชอบอะไรสองอย่างที่ค้านกันนะคะ
ครับ
อา
คือชอบสูตินรีเวช
ครับ
เพราะว่าชอบผ่าตัด
อืม
เป็นคนชอบผ่าตัดมากเลย
อ๋อ
อ๋อเหรอครับ
นะคะ เหมือนเราได้ทำงานฝีมือค่ะนะคะ
อื
เราได้
อืม
ม
ลงมีดแล้วก็ได้ช่วยแก้ปัญหาให้คนไข้
ครับอืม
หรือว่ากระทั่งผ่าตัดทำคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
และอีกอันหนึ่งที่ชอบคือชอบ skin หรือผิวหนังนะคะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็เน้นไปทาง cosmetic ด้วยล่ะ เพราะว่าตอนอยู่สักปีสี่นะคะ
ครับ
ครับ
ได้มีโอกาสตามไปดูรุ่นพี่ที่เก่งที่สุดในยุคนั้นเนี่ย
ครับ
เขารักษาคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องความสวยงาม จนกระทั่ง
อืม
อืม
รักษาเป็นรักษาได้เลย เพราะเขาสอนเราแบบเต็มที่เลยนะ คนไข้คนนี้เดินเข้ามาจะต้องรักษาด้วยยาตัวนี้หน้าตาแบบนี้ให้เขาลดยาแบบนี้คือสอนเหมือนทุ่มเทแบบสอนให้หมดใจเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ เหมือนคุณหมอไปฝึกงานกับรุ่นพี่คนนี้
ค่ะเพราะว่าก็เหมือนกับว่าสนิทกัน แล้วพี่เขาก็เมตตาสอนให้
อ๋อ ครับ
อยู่บริษัทแรกมาเก้าปี ก่อนที่จะหย่าก็ลูกเล็กมาก
ครับ
คนโตสี่ขวบ คนเล็กขวบเดียว พี่ก็ได้เงินสดมาร้อยล้าน พี่ก็ถือเงินร้อยล้าน แล้วก็เหวอไปประมาณสามวันว่าเราจะไปยังไงดี
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งปวงตั้งแต่ฟังมา ห่างไกลจากการทำธุรกิจมาก
ใช่
นี่ไม่อยากทำอะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนพอเพียงมากเลยนะคะ
อาครับ
อืม
ตอนที่เป็นสูตินรีแพทย์
งั้นแบ่งมาให้อั๋นกับอีกได้ไหมครับ
<laughs> เออพี่แต่
อั๋นไม่พอเลย
ก็แล้วแต่งงานกับคุณหมอด้วยกัน
ครับ
ต้องยอมรับว่าเอออดีตสามีเนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่มีมี
อะฮะ ครับ
passion เขาเป็นคนที่มีความฝันและเขาอยากเป็นนักธุรกิจ
อืม ครับ
แต่พี่ไม่มีเลย
ครับ
พี่เป็นคนเกียจคร้านมาก แต่
อืม
อา
พี่เนี่ยมีความสุขกับการที่ได้ดูแลคนไข้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
โอ้แสดงว่านี่คือเป็นหัวใจคุณหมอเลยนะเนี่ย
อืม
ใช่ค่ะ สิ่งหนึ่งก็คือว่าเออพอเราแต่งงานกัน เรารับราชการทั้งคู่
ครับ
พี่ก็อยู่ภูมิพลแฟนอยู่ตำรวจ
ครับ อา
แล้วตอนเย็นเย็นกับเสาร์อาทิตย์เนี่ย แฟนเขาก็อยากเปิดคลินิกค่ะ
อ
นะคะ เปิดคลินิกที่
อืม
ืม
ห้วยขวาง เพราะว่า
ครับ
ค่าเช่ามันถูกดี
ครับ
หารู้ไหมว่าคนไข้เขาไม่มีเงินนะคะเพราะฉะนั้นเรา
อ้อ
อ๋อ
ก็ช่วยตัวเองด้วยการเออก็เล่าให้แฟนฟังว่าเคยรักษาคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องความงามเนี่ย
ครับ
เขาพอมีสตังค์เนาะ ยังไงเราเอามารักษาดูไหม
อืม
เพราะว่าเรารักษาเป็นนะคะ
ครับ
สองคนก็เปิดตำราผลิตครีมเอง
อืม
ครีมรักษาสิว
อ๋อ
ครีมรักษาฝ้า
ครับ
ก็ปรากฏว่าคนไข้ก็มากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งก็มีคนไข้บอกว่าหมอยาหมอดีมากเลยนะ
อืม
ใช้แล้วไม่แดงไม่แพ้
ครับ
แล้วหมอก็ดูจริงใจด้วย ไม่ไม่หลอกให้เขาเสียเงินเยอะๆ
อืม
จนกระทั่งมีคนมาแนะนำให้มาทำขายตรงค่ะ เพราะว่าขายตรงเนี่ยมันไม่ต้องใช้เงินมาก
ๆครับ
ถ้าสินค้าดีเดี๋ยว เดี๋ยวปากต่อปากเขาบอกกันไปเองนะคะ
เออบอกต่อกัน ครับ
อืม
มันก็กลัวมากเลยนะคะ แฟนเขาก็ไปยืมเงินพี่ชายเขา ตัวเราก็เอาจะเอาที่ดินที่แม่ให้ตั้งแต่เด็กกระจึงนึงมีอยู่แปลงเล็กๆไปจำนองนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
อืม
แต่แล้วแฟนก็พูดประโยคที่เหมือนกับตกใจมาก เขาบอกว่าต้อย คือต้อยคงต้องลาออกนะ เพราะว่า อยู่เป็นผู้หญิงเป็นทหารอากาศนะมันก็คงไม่รุ่ง
อืม
แล้วส่วนเขา
อ
อืม
ยังรับืราชการอยู่
ม
แล้วพี่ก็เป็นกรรมการผู้จัดการ
อืม ครับ
กรรมการผู้จัดการ เมื่อวานยังเป็นหมอสูอยู่เลย วันนี้บอกให้เป็นกรรมการผู้จัดการ สิ่งหนึ่งที่ถามตัวเองเลยนะว่าเราจะเอาอะไรมาบริหารจัดการสิ่งที่เราไม่เคยเรียน ข้อ
อืม
อืม
แรกเราคงต้องเรียนรู้
ครับ
ข้อที่สองเนี่ยเราต้องต่อสู้กับความกลัวให้ได้ ข้อที่สามเนี่ยเราต้องหาว่าตัวเราเนี่ยมีจุดดีตัวไหน
อืม
พี่ว่าเรามีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อเดียว
คือ ข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
โอ้ยไม่จริงต้องมีเยอะเอาแต่อย่างน้อยเอาข้อนั้นที่นึกออกคือ
พี่มีความสุขเวลาที่พี่ดูแลคนไข้ค่ะ
แสดงว่านี่คือจุดเริ่มต้น
ครับ
บริษัทแรกค่ะ
อืม
อยู่บริษัทแรกมาเก้าปี
บริษัทแรกแสดงว่าอันนี้ยังไม่ใช่กิฟฟารีน
ใช่ค่ะ
อ่า
นะคะ แต่เป็นบริษัทที่พี่ดูแลในด้านการตลาด
ครับ
เป็นกรรมการผู้จัดการมาเก้าปี
ครับ
ก่อนที่จะหย่านะคะแต่เราก็จากกันด้วยดีเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ
ครับผม
อืม
ตอนนั้นถือว่า
นะคะ
ถือว่าเป็นวิกฤตของชีวิต
เพราะตอนที่หย่าก็ลูกเล็กมาก
ครับ
คนโตสี่ขวบ คนเล็กขวบเดียว
อืม
นะคะเขา เขายังเล็กมาก
ครับ
แต่ว่าเราก็คุยกันดีๆกับแฟนก็แบ่ง แบ่งทรัพย์สินกัน
ครับ
พี่ก็ได้เงินสดมาร้อยล้าน แล้วเราพี่ก็ถือเงินร้อยล้าน แล้วก็เหวอไปประมาณสามวันว่า
ครับ
เราจะไปยังไงดี พี่ถามตัวเองว่าพี่จะทำอะไร
อืม ครับ
เมื่อตอบตัวเองว่าไม่ได้อยากจะรวยเมื่อตอบตัวเองว่าไม่ได้อยากจะอะไร
อ่าอยาก
เราอยากได้ความสุขอ่ะเพราะฉะนั้นความสุขมันอยู่ที่ไหนหรอนะคะ
อ่า
ครับ
พี่ก็มานั่งคิด พี่ว่าความสุขที่แท้จริงของคนคนหนึ่งไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารวยแค่ไหน
อื ม
แต่อยู่ที่ว่าเรายืนอยู่บนโลกใบนี้อย่างคนที่ได้รับความรัก และมีความหมาย กับชีวิตคนอื่นมากน้อยแค่ไหนมากกว่า
อืม
อืม
นี่คือคำตอบสุดท้ายที่ตัดสินใจเปิดกิฟฟารีนนะคะ ตอนที่พี่เปิดกิฟฟารีนเนี่ยมีคนตามมา ห้าพัน คนนะคะ
โอ้
ในฐานะผู้นำจะไม่มีใครเติมพลังให้เราได้ นอกจากตัวเราเติมพลังให้ตัวเราเอง เมื่อตัวเรามีพลัง เราจึงจะสามารถนำพลังนี้ไปให้คนที่เดินตามเรามาข้างหลังได้
เมื่อกี้คุณหมอได้เกริ่นไว้แล้วว่าเริ่มต้นเนี่ยมีคนตามมาห้าพันคน นั่นเลยเป็นอะไรอะเหตุผลหรือเหตุที่ทำให้เงินในกระเป๋าร้อยล้านเนี่ยบอกว่าวันสุดท้ายเหลือในเงินในบัญชีห้าร้อยบาท
ในร้อยล้านเนี่ยมันเป็นเงินสดจริงๆที่เอามาใช้ได้เลยแปดสิบล้าน
ครับ
อือฮึ
นะคะ อีกยี่สิบล้านมันอยู่ในรูปของพวกพันธบัตรพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ครับ
นะคะ ส่วนพี่เนี่ยตั้งใจว่าพี่จะใช้แค่ประมาณสักหกสิบล้านแล้วเหลือไว้ให้ลูกยี่สิบ
อุ้ยนี่ก็ใจ
อ่
อืม
กล้ามากแล้วนะ
านะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเออ
แปดสิบจะใช้สักหกสิบผม
แปดสิบใช้หกสิบ
เออเพราะว่าพี่ไม่กู้เงินธนาคารคุณ
ผมผมไม่อะ ครับผม
ครับ
พ่อคุณแม่เนี่ยจะสอนว่าไม่ผ่อนไม่กู้มีเท่าไหร่ใช้
อ่า
อืม
ครับ
เท่านั้น แต่ว่าทุกอย่างมันบานปลายเพราะว่าสร้างโรงงานด้วย สร้างโรงงานเตรียมทุกอย่างเตรียมศูนย์ธุรกิจ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้หกสิบมันเกลี้ยง
ครับ
แปดสิบมันก็เกลี้ยง แล้ววันสุดท้ายเนี่ยที่เล่าให้ใครๆฟังก็คือว่า
อ๋อ ครับ
มันเหลือเงินจริงๆเนี่ยห้าร้อยบาท คือวันหนึ่งคือคนที่มามาอยู่กับเรา
โอ้
ห้าพันคนเนี่ยเขาจะมี
ครับ
leader ยี่สิบ
อื อ
ที่เหลือก็จะเป็นืคนที่ตามๆเขามาใช่ไหมคะ
ม
อืม
ก็มาฟังพี่ว่าพี่จะพูดว่าอะไร
ครับ ครับ
วันเปิดกิฟฟารีน แต่วันนั้นเนี่ยมีพี่คนเดียวที่รู้ตัวว่าเราเหลือเงินห้าร้อย
อืม ห้าร้อยบาท
คน ห้าพัน คนนั้นนะเขาคงรักพี่มากนะ
อืม
เขาถึงเดิน
อืม
อืมจริง
ตามมาจริงไหมคะ แล้วพี่ก็หวังว่าพี่น่ะน่าจะขายสินค้าได้ตั้งแต่วันแรกๆ
ครับ
แล้ว
อืม
อ๋อ
ก็คงจะมีเงินหมุนไปหมุนมาเป็นค่าเงินเดือนพนักงาน
ครับ อืม
ทีนี้ก็มีนักขายท่านหนึ่งแนะนำว่าหมออย่าขายเป็นชิ้นๆคนน่ะเขาอยากจะได้เป็นเซตเซตหมอจัดเซตสี่เซต
ครับ อา อืม
A เซต B เซต C เซต C อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว
อืม
ก็มีชุดสมัครสมาชิกด้วย
ครับ
คนมาฟัง ห้าพัน คน ทายซิว่าขายได้กี่เซต
อุ้ยตายไม่กล้าทายเลยอ่ะ
ขายได้ สิบเอ็ด เซต
ฮะ
สิบเอ็ดเซต
สิบเอ็ด เซต
คุณนั้นคิดว่าพลาดแล้วไหมฮะ
อืม
วันนั้นน่ะคิดว่าพลาดนะคะแต่ในความรู้สึกก็มีความรู้สึกว่า
อืม
แต่มันมีอะไรอย่างหนึ่งนะที่ต้องหยุดคิด
ครับ
คือทำไมชุดสมัครมันขายได้ ห้าพัน ชุด
อืม
ถ้าไม่มีใครเขาอยากอยู่กับเราเนี่ยเขาไม่น่าจะซื้อชุดสมัครสมาชิกไป
ครับ
ห้าพันชุด
อืม
อืม
วันรุ่งขึ้นก็เกิดเหตุการณ์ประหลาด ก็คือผู้คนก็มาที่ศูนย์ที่เราขายสินค้าเต็มไปหมดเลยนะคะ
อ๋
อืม
เขาว่าไม่ได้อยากได้อะไรเป็นเซ็ต
อ
เขาอยากได้ไอ้ที่เขาอยากได้เป็นชิ้นๆ
อ๋
เขาอยากเลือกเอง
อืม
อ
เขาอยากเลือกเองคุณอ่านนะคะ ก็พี่ก็รู้สึกเออกำลังใจมันก็มานะ ค่อยๆมานะคะ คือปีแรกมันก็ขายได้สามร้อยล้าน
สามร้อยล้านผมคิดว่ามันก็ไม่น้อยแล้วนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยกว่า ห้าพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับความสำเร็จขนาดนี้ ผู้หญิงคนนี้มีวิธีการอย่างไรในการคิดและทำให้มาสู่ความสำเร็จได้ขนาดนี้เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับคำตอบของเธอคนนี้กันสักครู่เดียวครับ
พี่เรียนรู้ว่าตลอด
ครับ
สิบแปด ปีครึ่งของกิฟฟารีนเนี่ย
ครับ
วันนี้เรามียอดขายทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ย หกหมื่น ล้าน แล้วเราก็ได้มอบรายได้ให้กับนักธุรกิจไปแล้วประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้าน
คุณรู้ไหม ฟองโซดาใช้ชีวิตยังไง มุ่งมั่นมีวิถีที่ชัดเจน คือพุ่งขึ้น มันไม่เคยยอมจม เพราะเชื่อว่าทุกทางตัน ย่อมมีทางออก ถ้ารู้จักคำว่าร่วมมือ ถ้าคุณอยากรู้ว่า บนจุดสูงสุด เสียงซ่ามันดังกึกก้องต่างจากความเงียบที่ก้นแก้วยังไง ใช้ชีวิตให้เหมือนฟองโซดา
ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
ความรู้สึกที่พิเศษเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้
ใกล้ถึงหรือยังคะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะ ทันแน่นอน
สำหรับผม ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
Cause all of me loves all of you. Oh.
ซื้อคัมรี่ทุกรุ่น รับบัตรกำนัลสิทธิพิเศษ Camry The Ultimate Experience วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้